กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้ครับ ทางแอดวิไลครับ เดินทางมาอยู่ที่บ้านสวนนะครับ เพื่อพา FC ครับทางช่องคือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้ มีตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ ครับช่วงนี้อากาศร้อนเด้อครับFC คุณพ่อคุณแม่ครับเดินทางไปไสมาไสนะครับให้ ระมัดระวังนะครับอารมณ์เฮานะครับอย่าฮ้อนไปนำ นะครับเฮาอย่าฮ้อนไปนำตามอารมณ์นะครับ เพราะว่าอากาศร้อนนะครับใส่รถใส่ล่าใส่ถนนนะครับก็ให้ เดินทาง FC คุณพ่อคุณแม่นะครับตลอดปลอดภัยนะครับ อย่าใส่อารมณ์บูว่ามครับใจเย็นๆนะครับ อากาศร้อนเฮาอย่าฮ้อนนำอากาศนะครับ คุณพ่อคุณแม่ และการช่วงนี้นะครับมี ประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับเพราะว่าให้ระวัง พายุ ฤดูร้อนนะครับให้ระวังเด้อครับลมกระโชกแรง ฝนเฮาบ่ย่านนะครับ FC ฝนบ่ย่านย่านแต่ลมนะครับ FC ครับย่านแต่ลม และก็หน้าแล้งนะครับเกิดไฟเกิดฟืน ไฟไหม้ได้ง่ายนะครับก็คือ อยู่บ้านใกล้ๆแอดนะครับทางตำบลบงเหนือนะครับ วังสองสามมือขึ้นหลังนั่นก็มีไฟไหม้บ้านนะครับ ไฟฟ้าลัดวงจร เป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับ แล้วก็ทึ่งมีกระสอบเข่าวกระสอบน้ำพร้อมนะครับเพิ่นเฮ็ด หน้าเฮ็ดเข่าวแล้วก็คือบ่มีเหล้านะครับ เอาเข่าเอาน้ำไปไว้เทิงบ้านนะครับเทิงเฮือน นะครับ เกิดไฟไหม้นะครับก็ให้คุณพ่อคุณแม่ ระมัดระวังนะครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับฟืนไฟเกิดได้ง่าย ให้ระวังลูกระวังหลานนะครับ ก่อนสิลงจากบ้านจากเฮือนจากซองกะ ให้เช็คเบิ้งนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับ ทางช่องวิไลให้โชคนะครับเป็นห่วง FC เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดเฮาก็บอกกันนะครับเฮาก็บอกกันพูดคุยกันก่อนเฮาสิลงจากเฮียนจากซ่านนะครับให้เช็คเบิ้งปลั๊กไฟฟ้าครับเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ให้เช็คเบิ้งเพราะว่าแอดวิไลนี่ก็เคยบอกลูกบอกเต้าบอกลูกบอกหลานอยู่ตลอด เรื่องปลั๊กไฟนะครับ บางคนนะครับเด็กหน่อยนะครับเขาก็ ความรู้เท่าบ่ถึงการนะครับสิเสียบปลั๊กไว้ ชาร์จบ่ชาร์จ แบตโทรศัพท์พัดลมหยังสิก็เสียบคาไว้นะครับ FC เอาให้บอกลูกบอกหลานนะครับระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเหตุเกิดแล้วนะครับแอดวิไลก็เลยได้นำมาบอกมากล่าว FC ทางช่องกันนะครับ บอกลูกบอกหลานเฮาให้ถอดปลั๊ก แล้วก็เฮาก็เช็คเบิ่งให้ดีนะครับก่อนสิลงจากเฮือนจากซ่านนะครับ เพราะว่าบางเที่ยบางที่นะครับ เพราะว่าแอดวิไล ถือด้วยตนเองนะครับ เพราะว่า กระแสไฟบางปลั๊กมันสิบ่แน่นนะครับ มันสิเกิดการ spark นะครับ ไฟกระแสไฟสิหัวได้แล้วก็อาจสิไหม้เสื้อไหม้ผ้าไหม้มุ้งไหม้หมอนนะครับ อันนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับบ่แม่นออกนอกลู่นอกทางนะครับ เอามาบอกให้ฟังบางเที่ยบางที่แอดวิบางเที่ยสิว่าแอดวิไลเว้าหลายบ่แม่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำคลิปสดคือเก่านะครับ อยากให้ได้ 8 นาทีเป็นอย่างต่ำแล้วก็เอาเลยเรื่อง บ่แม่นว่าออกนอกเรื่องครับ เอามาฝากมาตอนกันเป็นอุทาหรณ์นะครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับ เพราะว่าเหตุมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่เฮาได้ระมัดระวังนะครับ เรื่องฟืนเรื่องไฟช่วงหน้าแล้งนะครับ ไหม้บ่ถึง 10 นาทีนะครับ FC เพราะว่าทางแอดวิไลกับเบิงนะครับ มีหมู่มีพวกกันเฟซกันอยู่ทางบ้านนั่นกะเขาเจ้าไลฟ์สดนะครับ บ่ถึง 10 นาทีนะครับ ไม่ถึง 10 นาทีวอดทั้งหลังเลยนะครับ เพราะว่าเป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับ ไม่ถึง 10 นาทีเรียบร้อย กว่ารถดับเพลิงจะมาฮอดมาถึงครับ ก็แค่ว่ามาดับเอาถ่านนะครับ FC ผมก็เบิ่งอยู่เพิ่นไลฟ์สดนะครับ มาดับเอาถ่านเพราะว่ามันไหม้เบิดแล้วนะครับ บ่ว่าสิเป็นทรัพย์สินมีค่า โทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็นนะครับ ทุกสิ่งอย่างนะครับ เสื้อผ้าหน้าแพรนะครับ ก็ขอแสดงความยินดี อ๋อ ขออภัยครับ นั่นเว้าผิดอีกแล้ว ขอแสดงความเสียใจครับ FC กับผู้ได้รับประสบภัย เขาเรียกว่าอุทกภัย วาตภัยนี่ครับ บ่มีผู้ใดกำหนดกฎเกณฑ์ได้ว่ามันสิเกิดยามใดนะครับ ให้รักษาให้ระมัดระวังเอานะครับ มื้อนี้นะครับ เข้าเรื่องของเฮานะครับ FC บัดนี้นะครับ เข้าเรื่องของแนวทางนะครับ สิมีแนวทางตัวเลขของพ่อกล้วยนะครับ มาฝากมาต้อน FC คุณพ่อคุณแม่กัน แนวทางตัวเลขของพ่อกล้วย 16 มีนาคมครับ 2567 งวดที่ผ่านมาครับ เป็นล่างอย่างเดียวเด้อครับ งวดนี้คลิปนี้สิเป็นล่างนะครับ เพราะว่าพ่อกล้วยส่งเลขล่างมาให้ก่อน ส่งชุดที่เข้านะครับ ก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลสิโซ่ให้เบิ่ง งวดที่ผ่านมานะครับ พ่อกล้วยฟัน 9 เม็ดเดียวนะครับ เลขวิ่ง 9 เม็ดเดียว แล้วก็ 10 ล่าง 790 นะครับ แล้วก็หน่วยล่าง 567 แนวทางครับเข้า 97 แต่ว่าแนวทางแตก 79 ก็ถือว่าเข้านะครับ FC เพราะว่ามันถืกตัวเด่นของพ่อกล้วยเลยนะครับ พ่อกล้วยเด่นไปที่ 97 เพราะว่าเลขวิ่งพ่อกล้วยเพิ่นวิ่ง 9 นะครับ แล้วก็เด่น 97 ถ้าผู้ใดโชคผู้ใดหมานคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับ เพราะว่าพ่อกล้วยนะครับ เป็นเข้าเป็นตัวกลับก็จริงครับ แต่ว่าก็เข้านะครับ เพราะว่าเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ คลิปนี้เป็นล่าง มื้อนี้สิเอามาฝากมาต้อน FC พ่อกล้วยได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะครับ มื้อนี้นะครับทางแอดวิไลนะครับสิลงชุดล่างให้ เดี๋ยวชุดเลขดับนะครับแอดวิไลลงให้นะครับ พ่อกล้วยก็ได้ส่งมาแล้วคือกันสำหรับชุดเลขดับนะครับ มื้อนี้สิเอาชุดเลขเกิดก่อน เพราะว่าล่างงวดที่ผ่านมาของพ่อกล้วยเข้านะครับ มื้อนี้สิเอาชุดเลขล่างมาฝากมาต้อนกัน เดี๋ยวให้เวลาของแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับ นั่นสคริปต์ที่พ่อกล้วยส่งมาอยู่หน้ารถนะครับ หน้ารถมอเตอร์ไซค์นี่เอง เดี๋ยวครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับ นั่งเขียนสดๆกันเลยครับ เพราะว่าตอนนี้แอดวิไลนะครับมาอัดคลิปอยู่บ้านสวนนะครับ แล้วก็นั่งอัดสดๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวเด้อครับ FC นะครับ เดี๋ยวก็เฮาจังค่อยแคปหน้าจอพร้อมกัน พูดคุยกันไปนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บเดียวนะครับ พ่อกล้วยนะครับ ใจเย็นๆเด้อครับอากาศก็ร้อนนะครับ เราไม่ต้องร้อนไปกับอากาศนะครับ ตัวเลขแนวทางได้แน่นอนนะครับ เฮาก็เว้าสาระให้กันฟังนำเนาะครับ FC เพราะว่าเฮาไปประสบเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ทางแอดวิไลกะสิเป็นคนจังซี่นะครับ อยากเอามาเตือนสติ มาเตือน FC คุณพ่อคุณแม่แน่ถ้าเรื่องบ่ดีเฮาก็สิได้ป้องกันนะครับบ่แม่นว่าเว้าหลายนะครับ อยากเอามาฝากมาตอนกันนะครับ เห็นแนวบ่ดีมาเตือนภัยกันนะครับ พ่อกล้วย 16 นะครับ เอางวดวันที่ 16 นะครับ แล้วชุดเลขดับพ่อกล้วยนะครับ FC ขอบอกนะครับ เพราะว่าเฮาก็เคยเอามาลงอยู่นะครับ เพราะว่างวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ก็ดับอยู่นะครับ 1 มีนาคมที่ผ่านมาก็ดับอยู่นะครับ แล้วก็มื้อนี้ก็เลยว่า งวดนี้นะครับสิเอามาฝากมาตอน FC กันสำหรับชุดเลขดับผู้รอคอยก็รอคอยนะครับ ผู้บ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาก็บ่ต้องเบิ่งบ่ต้องติดตามสำหรับชุดเลขดับนะครับเฮามาติดตามชุดเลขเกิดของพ่อกล้วยก็ได้นะครับเอาครับงวดนี้ 16 มีนาคมนะครับ เอาล่างเด้อครับเด้ออย่ามาเป็นล่าง FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งสคริปต์ให้ดีครับเป็นล่างนะครับงวดนี้พ่อกล้วยได้วิ่ง คือเป็นจังสี่เนาะครับ FC ติด 7 ติด 9 เหมือนเดิมนะครับ ก็คือวิ่ง 7 กับ 9 นะครับงวดนี้วิ่ง 7 กับ 9 วิ่ง 7 กับ 9 นะครับ ว่าเป็นยังครับแนวทาง วิ่ง 7 กับ 9 นะครับสำหรับเลขวิ่ง วิ่ง 7 กับ 9 10 ล่างครับ 10 ล่างก็ได้ตัวเก่านะครับ FC 10 ล่างก็คือ 790 ครับตัวเก่า 10 ล่างครับ 7 9 0 เดี๋ยวทางแอดไปไล่เขียนไก่สีแล้วครับใจเย็นๆเด้อครับ หน่วยล่าง เขียนก็เขียนหน่วยล่างครับงวดนี้ หน่วยล่างนะครับใกล้สีแล้วแล้วครับ FC บโดน หน่วยล่าง หน่วยล่างได้ 1 ได้ 3 ได้ 6ผู้ใดสิบ่มักที่พ่อกล้วยจับคู่ไห้นะครับเฮาสามารถจับเอาเองได้เพราะว่าพ่อกล้วยแยกหลัก10หลักหน่วยมาให้พร้อมแล้วนะครับ เพราะว่าพ่อกล้วยจับมาบ่กี่คู่นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลโซ่ตัวเลขให้เบิ่งครับจับคู่ครับคู่แรกครับ 73 ครับ 76 75 สามคู่ครับ แต่ว่ามีคู่รอง รองกับมีคู่รองพร้อม รอง 06 กับ 91 ครับ 06 91 เรียบร้อยครับ FC บ่โดน เขียนบ่โดนนะครับ แป๊บเดียว เตรียมแคปหน้าจอครับ เตรียมแคปหน้าจอ แนวทางของพ่อกล้วย ชุดล่างนะครับ เตรียมแคปหน้าจอครับ โอ้ ฮ้อนครับ FC ฮ้อนแฮง นี่ครับ FC ครับ เป็นงวดที่ผ่านมาครับ อ้าว ล่มนะครับ FC อ้าว ขออภัยครับ ขออภัยหลายๆ โอ้ ล่ม ครับ ขออภัยมานี่หลายๆ ล่มนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวครับ เพราะว่าแอดวิไลถ่ายทำสดๆ อยู่บ้านสวน ล่มมาพอดีสคริปต์ปลิว นี่ครับ งวดที่ผ่านมาครับ วิ่ง 9 เม็ดเดียว 9 เม็ดเดียวนะครับ 10 ล่างนี่ก็ยังเป็น 790 ตัวเก่าตัวเดิมเด้อครับ งวดวันที่ 16 นี่เดี๋ยวทางแอดวิไลให้เบิ่ง แล้วก็งวดก่อนนั้นหน่วยล่างครับ 567 งวดนี้หน่วยล่างเคลื่อนนะครับ บ่แม่นตัวเก่าครับ อันนี้เป็นสคริปต์เก่าเด้อครับ FC นะครับ เป็นสคริปต์เก่าใบเก่านะครับ ก็คือ 7997 นะครับ หน่วยล่าง 567 ครับ หน่วยล่าง 567 นะครับ นี่คือใบเก่าใบเดิม เอามาอ้างอิงให้ FC ได้เบิ่งได้ชมกันครับ ใบใหม่นะครับ ใบใหม่นี่ครับ ใบใหม่ สคริปต์ใหม่ครับ ก็คืองวด 16 มีนาคมนะครับ เบิ่งสคริปต์ให้ดี งวดนี้นะครับ เลขวิ่ง 7 กับ 9 ตัวเก่าตัวเดิมนะครับ แล้วก็หลัก 10 ล่างนะครับ ได้ตัวเก่าตัวเดิมก็คือ 790 หน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างเปลี่ยนนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ครับ หน่วยล่าง 567 มาเพิ่มนะครับ มาเพิ่มก็คือ 1 กับ 3 นะครับ 6 กับ 7 ยังอยู่นะครับ สำหรับหน่วยล่างนะครับ ก็คือ 1 1 3 6 7 นะครับ หน่วยล่างนะครับ แนวทางครับ ประกบคู่ออกมานะครับ มี 73 76 75 ตัวรองคือ 06 91 ตัวรองคือ 0691 ก็ถอดมาจากหลัก 10 หลักหน่วยคือเก่านะครับ 06 กับ 91 นะครับ FC เบิ่งให้ดี หรือว่า FC คุณพ่อคุณแม่สิจับวินเอาเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าพ่อกล้วยได้ยืนหลักให้แล้วนะครับ ยืนหลักให้แล้วก็คือ 10 ล่าง 970 หน่วยล่าง 1367 แอดวิไลทวนตัวเลขให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อย แนวทางชุดล่างของพ่อกล้วย 16 มีนาคมครับ 2567 เลขวิ่งตัวเก่าตัวเดิม 7 กับ 9 นะครับ 10 ล่างตัวเก่าตัวเดิมคือ 790 หน่วยล่างเพิ่มมานะครับ เปลี่ยนแปลงก็คือ 1 กับ 3 6 กับ 7 ยังเป็นตัวเดิมสำหรับหน่วยล่าง จับคู่ครับ 73 76 75 รอง 06 กับ 91 นะ ชัดเจน ทวนตัวเลขให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายนี้นะครับ ให้ FC ทางช่องคุณพ่อคุณแม่ครับ อยู่ดีมีแฮงทุกๆท่าน สุขๆ มันๆ ร่ำรวย เฮาขอให้แนวทางตัวเลขของพ่อกล้วยเดินต่อเนื่องไปอีก ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ